ถ้าผู้ชมรับฟังคลิปนี้อาจจะช่วยคุณได้นะครับผม เพราะว่าวันนี้ผมจะมาเจาะลึกที่เป็นตู้ใหม่ซีซั่น3วิทยาลัยโคเวอร์ 3 ตัวละครเฟโกเลียน ชาร์ลอตและแจ็ค วันนี้ผมจะมาไขและเจาะลึกข้อมูลสำหรับ 3 ตัวนี้ แล้วเกี่ยวกับ patch นี้ด้วยว่าอัปเดตนี้มีอะไรบ้างที่น่าสนใจ ถ้าผู้ชมพร้อมรับฟังแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามกับผมอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ โอเค ก่อนจะไปที่ตัวละครกันนะครับ ผมขอรีวิวไอ้ตรงกิจกรรมที่จำเป็นก่อนละกันนะครับ ว่า patch นี้มันมีอะไรเข้ามา แต่ถ้าที่รู้กันน่ะทุกคนน่าจะทราบแล้วว่ามันมีบทใหม่เข้ามา ซึ่งบทตรงนี้มันจะได้ของค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่ามันได้เพชรด้วย 1,200 นี่ครับเขาเป็นเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นกิจกรรมเนื้อเรื่องปลดล็อกบทวันที่ 7 กับที่ 8 มาแน่นอนว่าเราจะได้อยู่ที่ 2,400 เพชรเลยนะครับ ถือว่าเป็นการอัพ patch ที่ค่อนข้างดีอยู่ที่มีบทถึงมา 8 กันเลยทีเดียว ตามด้วยว่ากิจกรรมสะสมดาว dungeon ก็เข้ามาด้วย ก็คือเราเก็บให้ทุกดันเนี่ยครบ 3 ดาว เราก็จะได้ตั๋วอย่างละ 5 ใบนะครับตามที่มันสะสมนะครับก็ 10 ใบเลยนะครับถือว่าคุ้มมากสำหรับ patch นี้ที่เอาเข้ามา ก็โอเคเลยที่ได้ตั๋ว 10 ใบกับเพชร 2,400 นะครับแล้วก็ตัวอัปเดตเสร็จเนี่ยได้เพชรอีก 240 เพชรแล้วก็มีกิจกรรม raid สุดเดือดมาเดี๋ยวผมมาสอนให้นิดหน่อยด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวคลิปหน้าจะลงรายละเอียดแบบกว่านี้เรื่องของการบอสอีกทีหนึ่งนะแล้วก็ไอ้ที่สำคัญเลยคือเป้าหมายใหม่อันนี้ของจริง ผมไม่คิดว่ามันจะรีด้วยนะครับก็แน่นอนว่าอันนี้ใครที่เติมนะครับคุ้มค่าแน่นอนไม่ว่าจะเติมถึง 70 ไมล์เนี่ยได้ที่รีหินออฟด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ 10,000 ไมล์เนี่ยคุ้มจริง มันมีออฟประดับที่แบบโอ้โหสุดยอดเลยนะแน่นอนว่าอันเนี้ยถ้าใครเติม 10,000 ไมล์นะฮะมันจะมี ATK เวทมนต์แล้วก็ ATK กายภาพแบบนี้นะครับก็เป็นอะไรที่แบบมันเป็นอะไรที่หายากมากๆ ถ้าถามว่าให้เลือกเนี่ยก็เลือกตัว damage แหละ ถ้าจะให้เลือกก็คือตอนเนี้ยตัวเวทมนต์มันเยอะมากครับให้เลือกจูก็ได้สำหรับตรงกลางนะก็ถือว่าถ้าอัพเต็ม 12 เนี่ยมันได้ประมาณ 21% โหแบบเป็นสร้อยคอ end game นะครับมันทำไม่ได้เนาะมันต้องจากเติมแพ็คล่าสุดนี้แล้วก็จากสุ่มจากดันที่เราต้องลงทุกวันเนาะที่เป็น dungeon รายอาทิตย์เนาะ โอเค ประมาณนี้ครับ แล้วไอที่ผมตื่นเต้นที่สุดคือลูกเต๋าทุกคนอาจจะมองว่าเอ้ยธรรมดาก็เหมือนกิจที่ผ่านมานี่ แต่สิ่งที่เราต้องพยายามแบบขึ้นแล้วตอนนี้ก็คือต้องหาตั๋วประลองในกิจกรรมนี้ให้ได้นะครับ แล้วผมจะสอนในคลิปถัดไปที่ทำไงให้เราลงถึงขั้นสูงนะครับลองตั๋วประมาณไหนใช้ตั๋วยังไง เพื่อให้เราได้เพชรในลีกสูงนั่นเอง ต่อมาคือสนามประลองกิจกรรมตอนเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันจะเปิดเมื่อไหร่ไอ้กิจเนี้ยมันคือการแบนตัวละครเว้ยมันทั้งแบนสายแบนสาย แล้วก็แบน artifact อะไรเงี้ยที่ผมเคยเห็นนะครับ ก็น่าสนใจ อันนี้ค่อยว่าทีเรื่องของกิจกรรมประลองของบ้านเรานะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรเข้ามา แล้วก็ต่อมาอีกอัปเดตคือตัวละครนะครับ นอกจากตัวละครที่เป็นเฟโกเลียนชาร์ลอตแจ็คเนี่ยมันมีตัวเข้าตู้แอบเข้ามาด้วยปืดนี่ครับผมนะอย่างที่ผมได้ spoil ไว้ล่วงหน้านานแล้วนะครับ คือยูโน่เนี่ยมาแจกแน่ๆ ไม่ว่าจะมาแบบแจกหรือเข้าตู้แบบนี้นะครับ แต่ว่าต้องบอกทีว่ายูโน่อาจจะไม่ได้มีกิจกรรมแล้วนะครับ อีกทีก็จะเป็นวานิซ่ามาเลยก็ได้ ก็จะเข้าตู้เหมือนกัน หรืออาจจะมีกิจกรรมเข้ามาให้เรานะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไป เพราะว่ายูโน่ร่างนี้เนี่ยถ้าใครเป็นสายฟรีอ่ะมันควรจะมีเลยนะครับ มันเก่งกว่าโลตัสแล้วก็ใช้คู่โลตัสยิ่งดีมาก ประสิทธิผลของการผ่านด่านไม่ว่าจะบอสระดับยากอะไรเนี่ยโอ้โห ยูโน่เนี่ยไปได้หมดนะครับสำหรับร่างนี้เก่ง skill เดียวคือการตีธรรมดา ก็ก่อนจะรีวิวตัวละครแบบละเอียดนะครับมาสุ่มให้เล่นๆให้ดูผมเตรียมไว้ 60 เพชรนะครับตอนแรกไว้ประมาณ75 ผมแอบสุ่มไป 15 ใบได้การ์ดมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> แต่ว่าไม่ได้ตัว ก็เดี๋ยวจะได้พูดด้วยว่าเราจะเอาชาร์ลอตหรือเฟโกลอนหรือแจ็คดียังไงดีนะครับผมปะมาดูกันครับ 10 ใบเลยละกัน ไปลุย เอาเฮ้ย <laughs> ไวจัด โอ้โห ได้การ์ดชาร์ลอตมาเฉย ผมอยากได้การ์ดเฟโกเลออนนะโอเคกลับมาแล้วเมื่อกี้ โอ้โหลั่นลั่นนะฮะโอ้ยได้การ์ดมาด้วยนะ เอาไม่เป็นไร มีอยู่ 50 ตัวยังได้อยู่วะ ผมมีสูตรอยู่สูตรหนึ่งทุกคน แนะนำนะฮะ ออกเข้าเกมใหม่แล้วกดทีละใบ อันเนี้ยให้ใช้แค่ 1 ครั้งต่อตู้หรือว่า 2 รอบก็ได้แล้วแต่นะครับ ผมใช้ไปแล้ว 1 ครั้งก็คือได้การ์ดมาใบหนึ่ง กดแค่ 5 ใบนะครับ แต่อันเนี้ยผมจะสุ่มทีเดียวเลย จะได้รีวิวทุกคนได้เร็วขึ้นด้วยนะครับปะเดี๋ยวเราสุ่ม 10 ใบแรกเลยละกัน 10 ใบที่ 2 <laughs> ไวมากเลย โอ้โห ประตูมาก็เปิดได้ยิ้มเลยนะฮะช็อตนี้ แล้วชุดสวยเปิดตาไม่เปิดนะฮะผม โอ้โห สภาพ ก็เกลือนะฮะช็อตที่ 2 แต่ผมได้การ์ดมา 2 ใบไม่รู้จะไปทำอะไรดีนะฮะ เยอะเกิน ตู้นี้เราควรจะเอาการ์ดเฟโกเลออนนะครับทุกคน ไป roll ที่ 3 ครับ ขอการ์ดเฟโกเลออนพอแล้ว จะดีมากเลยแล้วก็ตัว โอ้โห ตัวไม่มา อย่าบอกนะว่าผมจะไม่ออกนะทุกคน เฮ้ย เข้มแล้วนะ <laughs> เข้มแล้วนะ3 roll ไม่ออก และ roll ที่ 4 ฉันจะเป็นยังไงล่ะ ต่อไปครับผมประตูสีน้ำเงิน โอ้โหลูกรักผมไปแล้วฮะ น่าจะไม่ได้นะครับ โอ้โห สภาพนี้เข้มโคตรๆโอ้โห ไม่นะ ตัวที่ฉันดองมา มันไปไวมากเลยทุกคน เดี๋ยวขอออกเข้าใหม่แป๊บนึง ขออนุญาตสายมูเลยละกันนะฮะผม ไป เอาใหม่ครับ เฮ้ย ผมเพิ่งสังเกตเหรอว่าไอ้ตัวนี้มันเปลี่ยนร่างแล้วอะใช่ไหมแสดงว่า patch นี้นี่คือนะเกรนะครับ โอเค มันเพิ่งเปลี่ยนร่างนะครับผม ตอนแรกเป็นตัวใหญ่ๆอยู่นะ โอเค roll นี้ก็ยังประตูไม่สีทอง อุ้ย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 มาแล้ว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  ตัวหนึ่งก็ยังดี สักตัวยังดีนะครับเฟโกเลออน เฟโกเลออนหนาว่าผมจะได้ตัวอะไร ขอร้องล่ะ อันนี้ไม่ใช่นะฮะ อันนี้ไม่ใช่ เฮ้ย ขอตัวเถอะครับจะไปรุ่น ตัวละครฉัน เฟโกเลออนไปเลยยังไม่มาครับ มาไหมครับผม ป้าเข้าไปชาลอตแน่นอนช็อตนี้ เอายังไม่ใช่ปะยังไม่ใช่ปะป้าโอ้ยมาแล้ว โอ้ยมีตั้ง2ตัว มาตัวที่ไม่อยากได้นะฮะสำหรับแจ็คต้องมีการ์ดด้วยนะครับ ถึงจะเล่นได้ดีนะ ถ้าใครไม่มีการ์ดก็อาจจะเล่นยากอยู่นิดนึงนะครับผม แต่เล่นได้นะป่ะ roll สุดท้ายครับผม แต่อาจจะไม่สุดท้ายสำหรับผมนะ เพราะว่าอยากจะสุ่มต่ออีกนิดนึง เฮ้ยแต่ roll นี้ประตูทอง อุ้ยอุ้ยอุ้ยสองตัวสองตัว มาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยมา roll แรกเลยปะเนี่ย โอ้โหผมไม่แตก roll บ้างนะ ช็อตนี้ยังไงอะมาปะล่ะ อันนี้ไม่ใช่ฮะ มาได้เปล่าครับ ครูชาลอตของเราน่ะไม่ก็เฟโกเลออน ไม่เอาการ์ดนะ โอ้ยตกใจหมดโอ้โห สะดุ้งเลยเมื่อกี้ <laughs> โอ้ยพอเห็นไอ้นั่น ตั๊กแตนยงโย แล้วก็เป็นใครล่ะทีนี้ ยังไม่มาอีกเหรอเมื่อกี้เหมือนจะเป็น roll แรกเลยนะ ขึ้นอยู่ที่หนึ่งอ่ะ ยังไม่มาเลยฮะ โอ้ย มันควรจะเป็นตัวละครได้การ์ดไอ้นี่มานะครับแหมก็ไม่ได้ตอนนี้คือการ์ดใบเดียวมันก็เก่งแล้วนะสำหรับการ์ดใบนี้นะครับของมาร์คนั่นเอง โอ้ my god ไม่น่าเชื่อว่า60 roll ของผมเนี่ยได้ ตัวที่ไม่ต้องการมาเฉยเลยอะเป็นไปได้ยังไงกันเนี่ยเอาว่าผม ขอได้สักตัวอีกสักตัวแล้วกัน นะผมใช้ ตั๋วเลยแล้วกันไอ้เพชรเลยแล้วกันนะฮะไม่ไหวอะอยากได้อะ ตู้นี้อยากได้เฟโกอะ ลูกรักเลยนะเว้ย ลูกรักเลยนะเว้ยโอ้ยไปแล้วลูกรัก ลูกรักคะโอ้ยไปแล้ว ลูกรักผมไม่ นี่คือสิ่งที่ฉันต้องรับประเชิญสินะเฟโกไลออนของฉันน่ะลูกรักผมนี่ผมจะไม่ได้จริงๆหรอครับทุกคนอีกสัก roll แล้วกันฮะยังไงเราก็ ค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันสำหรับเพชรแอตตาของฉัน และตอนนี้โอเคมาแล้วเฟโกเหอะไม่ก็ชาร์ลอตจะได้เลือกสักตัวหนึ่ง โอเคไม่มา <laughs> ไม่มานะ ไปเลยด้วยความไวว่อง โบะโอเคยังไม่ใช่ ใช่ไหมใช่ไหม ยัง โอ้ยการ์ดผมแบบเห็นการ์ดแล้วกดข้ามไปแล้วกันนะ โอเค <laughs> โอเค โอเคก็ได้ เทพเจ้าการ์ด โอเคเอาการ์ดก็ได้ครับพี่โอ้โห เท่ากับว่าผมได้การ์ดชาร์ลอต2ใบแล้วก็เฟโกใบหนึ่งเดี๋ยวก็ไปเลือกการ์ดเฟโกอีกทีหนึ่งนะครับก็ถือว่ายังได้อยู่นะฮะก็ ผมยังไม่ได้ตัวนะขอให้ได้ตัวแล้วกันขอให้ได้ตัวนะครับขอให้ได้ตัวลูกรักผมเฟโกการ์ดมาแล้วเนี่ยตัวก็ต้องมานะพี่ชายโอ้ยเรียบร้อย โอ้ย ขนาดจิปโซยังไม่มาเลยอะ จิปโซนี่คือเป็นตัว SR เนาะไม่โผล่เลยวะอะไรวะเนี่ย สุดยอดไปเลย มานะครับต่อเลยแล้วกันนะครับ ไม่ไหวว่ะ โอ้โหอ้ายโลนี้คือพอแล้วผมไม่ไหวแล้วว่ะ โบโอเค ได้อยู่ ชาร์ลอต พอแล้วผมตอนนี้ผมพอแล้วนะครับเพราะว่าที่ดองมามันจะกลายเป็นไลซินนะ <laughs> ที่ดองมาเดี๋ยวมันจะหมดนะฮะ อ๋อแอตตาได้ข่าวว่าใกล้อยู่เหมือนกันนะฮะผมโอ้โหอย่างนี้ไม่ได้เก็บรอ มาไหมล่ะ ตกใจหมดตกใจหมดนะ อ๋อ <laughs> โอเค ผมคงได้คอนเทนต์แล้วแหละนะครับผม ก็ได้ก๊าซมายังไม่ได้ตัว ไม่ไหวแล้ว ผมคงได้แค่นี้จริงๆนะครับ ได้แค่ 14,000 เพชรที่ผมมาใช้ในวันนี้ โอเคครับทุกคนหมดแล้วหมดตัวแล้วจริงๆ เหตุผลที่ผมว่าไปกดต่อนะครับ ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าตัวละครที่ตอนนี้เร่ง patch เข้ามานะครับอ่ะมาอธิบาย 3 ตัวละครนี้ให้ทุกคนได้รู้และรับทราบกันทั่วหน้า เอาว่าเอาตัวแรกที่ผมได้มาก่อนละกัน ก็คือแจ็คเดอะริปเปอร์หลายคนถามเข้ามาว่ายังไงกับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมได้ปั้นให้ดูแล้วแหละ เพราะว่า มันตัวมาเนาะ <laughs> โอเคนะครับสำหรับแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ย เป็นตัวละครที่ยังไงดีอ่ะเป็นสาย PVE ล้วนเลยนะครับ ถ้า PVP คงจะเป็นสายโถม แต่ว่าเหมือนตอนนี้โถมมันคงไม่ติด meta แล้วนะครับ ไม่ไหวแล้ว เพราะว่า damage เนี่ย ถ้าทำจริงๆ โถมก็คือต้อง 5 ดาวแล้วนะครับ หรือ 2 ดาวขึ้นไปเนี่ย มันถึงจะไหวแล้ว หรือ 5 ดาวเลยดีกว่านะ มันต้อง damage มหาศาลมากๆนะครับ ซึ่งจูเลียสมันมาแล้วเนี่ย meta เนี้ยมันก็ดีอยู่แล้วนะครับ โดยไม่ต้องปรับแก้ นั้นแจ็คเนี่ยจะไว้ PVE ในการตีบอสซะส่วนใหญ่ ซึ่งความแรงของเขาเนี่ยมันไปตกที่ skill ที่ 2 เพื่อคำนวณไอ skill คำนวณของมันเนี่ยนะครับมันจะมีการ buff ถึง 3 ครั้ง และ skill ulti ครับมันจะเอาที่ stack ของคำนวณเนี่ยมาคำนวณเพิ่ม damage นะจะสร้าง damage อีก 3 ทีแบบสุ่ม ถ้ามี 3 ตัวก็คือสุ่ม 3 ตัว แล้วก็สามารถสุ่ม 3 ตัวได้ ถ้าเป็นบอสเนี่ยก็จะทำให้โดน 3 ทีเลยก็คือ damage จะแรงมากสำหรับการที่เป็นการเหมือน damage ชิ่งนะทุกคนอันนี้แรงนะครับแน่นอนว่า skill มันต้องอัพแบบเกือบเต็มเลยนะครับ skill ที่แรงคือ ulti แล้วก็ตีธรรมดาแค่นี้พอแล้ว skill 2 คงไม่ต้องอัพก็ได้นะ เพราะว่าหลักๆเนี่ย skill ulti เขาแรงสุดแล้วแน่นอนว่าเขาเป็นสายกายภาพนะครับ สิ่งที่ทำคือกายภาพแล้วก็ crit rate crit dam ตามปกติเหมือนจูเลียสของเรานั่นแหละ อันนี้คือความสามารถมันนะครับ แล้วก็มีล้าง barrier นะ skill ประสานไม่มีอะไรมากมีเท่านี้นะครับสำหรับตัวของแจ็คอ้ออีกอย่างหนึ่งคือตัวเขาเนี่ยถ้าศัตรูติดเลือดอยู่เนี่ยถ้าตีธรรมดาก็ติด stun ต่อนั่นเองเท่านี้แล้วก็ ulti เช่นกันอ้ออันนี้คือความสามารถรวมๆของแจ็คเดอะริปเปอร์นั่นเองอ่ะจากนี้ก็มาดูที่ตัวของตู้นะครับที่เป็นเลือกประตูภพพานหาว่าเลือกอะไรดีใช่ไหมครับถ้าตอนเนี้ย สำหรับชาร์ลอตมันใช้ได้ตั้งแต่0ดาวเลยนะถ้าใครสุ่มใดตัวหนึ่งได้แล้วเนี่ยก็ให้ใช้ให้ได้ตัวนั้นมานะครับก็คือถ้าได้ชาร์ลอตก็เลือกเฟโกได้เฟโกเลือกชาร์ลอตนะครับสองตัวนี้มันจำเป็นทั้งคู่และความจำเป็นของเขาเนี่ยชาร์ลอตถ้า PP ตอนนี้ยังใช้ได้นะครับแต่เหมือน patch มันเร่งจนชาร์ลอตเนี่ยมันโดนดันลงมาใช้ไม่ค่อยดีมากนะครับใช้แค่บางคราวถ้าเป็น PP ส่วนใหญ่แต่ถ้าเป็น PVE เนี่ยตีบอสดีมากนะครับคือถ้าเล่นชาร์ลอต PVP อ่ะแนะนำ5ดาวเลยแต่ถ้าเป็น0ดาวมันยังพอเล่นได้นะแต่มันไม่สุดเท่าที่ควรแล้วก็จะตก meta เร็วมากเพราะว่าแอสตาก็เข้ามาเร็วแล้วก็ยูโน่ ที่เป็น SSR เนี่ยก็คิดว่าน่าจะเร็วๆนี้ด้วยที่เป็นข่าวลิสล่าสุดตอนนี้นะครับ อ่ะก็ 2 ตัวเนี้ยเลือกไปนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่มีสักตัวเนี่ยถามว่าเลือกอะไรใช่ไหมครับ คือมันมี 2 แบบ meta ของชาร์ลอตมันตก ถ้า PVE คุณไม่มีปัญหาเนี่ยก็ไม่ต้องเอาชาร์ลอตก็ได้นะ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชม เพราะว่าชาร์ลอตมันใช้ combo บางอย่างได้ในอนาคต แต่ถ้าเป็นเฟโกมันเป็นสาย damage มันไม่เหมือนกันนะครับ เฟโกเป็นสาย damage แน่นอนว่าตัวเขาอ่ะมันต้องทำ5ไปเลย ถ้าจะเป็น damage อนาคตนะ เพราะว่าไม่ 5 ดาวเนี่ยมันจะใช้ไม่สุดเท่าที่ควร แล้วก็ถ้าดาวไม่เต็มเนี่ยอย่างน้อยอ่ะการ์ดต้องเต็ม 5 อันนี้สำคัญกว่า แล้วถามว่าผมจะเลือกอะไร ผมคงจะเลือกเฟโกเลออนเพื่อว่าเป็นตัวลูกรักด้วย แล้วก็เป็นตัวสำคัญใน patch หลังๆนะครับที่เอาไว้ combo กับแอสตาได้นั่นเอง ถ้าผู้ชมตัดสินใจไม่ออกมาเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูครับว่าตัวละครแบบนี้เนี่ยมันเก่งยังไงบ้างนะครับไปเดี๋ยวผมให้ดูการ์ดก่อนแล้วกันครับเอาแบบเต็มเลยนะแนะนำว่าการ์ดเนี่ยควรจะ 2 ดาวขึ้นไป เพราะว่าโอกาสจะ 40% ในการติดเพิ่ม damage 15% ถ้า 3 ดาวคือ 70 แล้วก็เพิ่ม 15% นะครับ แต่ถ้าเป็น0 1 ดาว0ดาวเนี่ย มันจะ 40%แหละ แต่ว่ามันได้แค่ 5%มันน้อยเกินไปนะ แล้วก็ถ้า 0 ดาวมันใช้ไม่ได้เลย โอกาสแค่ 10 มันน้อยเกินไปนะครับ ยังไงถ้า 5 ดาวครับ เราจะได้เพิ่มความเสียหายที่ทำ25 ก่อนโจมตี อันนี้โกงมาก ตามความเสียหายต่อเนื่องที่ศัตรูได้รับอยู่คือเผาไหม้ นี่แหละคือความโกงของมันถึง 25% ก่อนตีนี่คือมันโกงมากเลยนะ <laughs> ลงหัวทีหัวแตก นี่คือความสามารถของการ์ดนี้นั่นเอง แล้วเฟโกพอใช้เนี่ยมันได้ความเผาไหม้เพิ่มอีก1 status จากเดิมมันไม่มีเห็นไหมมันได้มาอีก1 turn อีก2 turn 1เป้าหมาย แล้วก็จากเดิมมันมีอีก1อยู่แล้วนะครับก็เป็น 2 เลย คือ damage เนี่ยได้ 50% เลยนะ <laughs> แล้วไอตัวของที่มันจะมาคือแมกนาใช่ไหมที่เป็นซีซั่นที่6อ่ะคือแมกนาเปิดมาทั้งตี้อะครับมันโดนติดเผาไหม้ทุกตัวเลย2 turn ทั้งตี้เลยนะครับ งั้นเนี่ยเฟโกเลออนคุณจะได้ damage ถึง 100%เลยนะ หรือตัวที่ใส่อยู่อะครับ หรือแมกนาก็ได้ มันเป็นอะไรที่มันโกงมากเลยเว้ย แต่แมกนามันต้อง2ดาวขึ้นไปนะ ถึงจะได้ buff แบบเปิดมาทั้งตี้ติดไฟหมดอะนี่แหละคือ combo ในอนาคตที่ดีมากๆ แล้วถามว่าเฟโกแรงแค่ไหนล่ะ ต้องบอกว่าต้องคนที่รักทีมไฟแล้วอยากเล่นทีม burst ทีมไฟมันมองเป็นทีม burst กับทีม burn ได้2อย่างเลยนะ burst คือเน้นจบเร็วกับ burn เน้นแบบยืนยื้อๆเล่นได้นะครับเฟโกเลออนเนี่ยไปทางเวทมนต์แน่นอนนะครับ มันจะแรงทางเวทมนต์คือจะทำเหมือนจูเลสเลย แล้วก็ดันค่า crit rate crit dam นะครับ ไอ้ที่สำคัญที่สุดคือ skill ของเขาเนี่ยมันมีความโกงบางอย่างอยู่นะครับ ก็ skill ulti นะครับ มันมีการล้าง barrier ก่อนที่จะลงหัว และที่สำคัญคือเห็นไหมฮะ เผาไหม้1ชั้นจะเพิ่มความเสียหาย 20%ถ้าเผาไหม้3ชั้นขึ้นไปคือ 220 ถามว่าไอ้3ชั้น2ชั้นคืออะไรใช่ไหม คือเนี่ยเดี๋ยวตีให้ดู อันเนี้ย1ชั้น ตีมาได้ทีนึง 2 ชั้น แต่ถ้าแบบนี้เรียกว่า 1 ชั้น และแบบนี้ก็เรียกว่า 1 ชั้น โอเคไหมครับ ก็คือว่า 1 ตัวต้องติดถึง 3 ชั้นเนี่ยนะอันนี้เรียกเป็นชั้นนะครับ แต่ถ้าติด 1 ตัวเรียกเป็น 1 ชั้นต่อตัว ยังไม่ใช่แบบว่า 3 ตัวเนี่ยจะได้เป็น 6 ชั้นอันนี้ไม่ใช่นะฮะ ก็คือ1 อันเท่ากับ 1 ชั้นนะครับ โอเคนะ อันนี้คือความแรงที่เพิ่มขึ้นมาอ่ะประมาณนี้สำหรับเฟโกนะครับผม มาดู skill ที่ 2 ก็เจ๋งเหมือนกันคือล้าง barrier เหมือนกัน <laughs> ทุก skill ก็คือล้าง barrier หมดเลยนะครับ ล้าง barrier ทุกอย่างเลยครับ อันนี้ก็ล้างเผาไหม้แล้วก็ล้าง barrier ตอน ulti อันนี้ก็คือล้าง barrier ด้วยก็คือ skill 2 คือโนเอลเนี่ยเล่นยากขึ้นแน่นอน ถ้าเราใช้เฟโกเลออน แล้วก็เราได้เผาไหม้2 turn นะครับ อันนี้คือ skill เดี่ยวนะ แล้ว skill นี้มันจะแรงมากๆนะครับ แรงมากแรงมาก อ่ะแล้วก็ตีธรรมดาเพิ่มชั้นเผาไหม้แบบ 100%นะ2 turn เลย อันเนี้ยตอนนี้อาจจะเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อนาคตถ้ามีตัวมา combo อ่ะมันจะเล่นเก่งมากๆนะ มาดูที่ความเจ๋งของมันอีกอันคือปลดล็อกถึง LR เราจะได้อมตะ1 turn เมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า 30 เราจะไม่ตายใน turn แรกเหมือนลิดอ่ะมันจะไม่ตายเลือดมันจะเหลือศูนย์พอดีเป็นอะไรที่โคตรสุดยอดเลยสำหรับเฟโกเรียนนะฮะแล้วเวลาเราชุบกลับมาเนี่ยมันก็ยังมีอมตะอยู่เหมือนเดิม เป็นอะไรที่โคตรดีนะแล้วก็ถ้าเรา 2 ดาวครับเพิ่มความเสียหายที่ทำได้เนี่ยอีก 5%ตามทับซ้อนของเป้าหมาย ยังไงมันก็แรงมากๆอะครับส่วน 5 ดาวผมยังจำไม่ได้ว่ามันเพิ่มอะไรนะ แต่ว่าแน่นอนก็คือได้ damage ตรงนี้แหละ ก็เป็นตัวที่แบบเน้นแรงเลยนะทีเดียวสุดยอดมาก และที่ผมคิดเนี่ยน่าจะไป combo กับเจสิงโตได้ เพราะว่าเจสิงโตเป็นตู้ limited การ combo น่าจะเป็นสาย burn ที่สามารถหยิบมาได้อะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอเลยแล้วกัน ผมมองว่าเฟโกเลียนอ่ะจะเป็นสาย burst ไม่ใช่สายยืน burn เท่าไหร่นะครับ burst ทีเดียวจบ อันนี้คือความที่ผมชอบมาก แล้วก็การแต่งตัวมันเท่ดี ต่อมาชาร์ลอตนะโรสเลก็คือความแข็งแกร่งจริงๆอ่ะมันคือ ulti แต่ ulti อ่ะมันจะไปเก่งตอนมัน 5 ดาว 5 ดาวจะได้ตอบโต้ถึง 2 turn นะครับจาก turn หนึ่งนะครับก็คือทั้งตี้เลย อันนี้คือดีแล้วก็ passive เนี่ยมันได้ปลด LR ปุ๊บใช่ไหมก็จะได้เทคนิคเนี่ยทำให้ทั้งตี้ฝั่งตรงข้ามมันโดนใบ อันนี้คือป่วนดี มันเอาไว้อย่างเช่นทีมรถแห่เปิดมาชาร์ลอตอ่ะมันที่เป็นสีแดงฝั่งตรงข้ามใช่ไหมมันจะแปะแล้วทำให้เราเขาไหลได้ แต่อันเนี้ยมันจะใบ skill 2ชาร์ลอตจะได้แค่ตีธรรมดา อันนี้แน่นอนว่ามันเอาไว้แก้ทีมรถแห่ได้นะถ้าเราเป็นสีฟ้าทั้งทีมนะครับ ทีมรวมๆก็จะมีชามี่ จูเลียส ชาร์ลอต แล้วก็ตัวของโลตัสก็ได้ หรือว่าจะเป็นมาสก็ได้นะครับ อ่ะก็จะเป็นตี้ประมาณนี้ที่จะแก้ตีรถแห่ได้ด้วยนะ แก้ได้เลยก็คือใช้สีฟ้าทั้งตี้ แล้วก็อันนี้คือเวลาตีธรรมดาครับ เวลาโดนตีอะไรก็ตามเนี่ยไร้ความเสียหายเนี่ย ตัวมันจะเด้ง SP ขึ้นมา การ์ดก็เหมือนกันนะครับ มีโอกาสเด้ง แต่เนี้ยเด้ง 100%ตัวเขาจะ ulti ได้รัวมาก การตอบโต้ก็จะรัวมากนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยถ้าใคร 2 ดาวก็จะไม่เห็นผลอะไรนะครับ มันเห็นผล 5 ดาว แต่ 2 ดาวสิ่งที่ได้คือการคีนะครับ การคีของ ตัวนี้สูงมากถ้าเหมือนโนเอลได้อะครับทำการคีไปเลยการคีโนเอลคือ25ไอ้24แต่ตัวนี้จะ 25% นั่นเอาว่าตัวเขาอาการคีสูงเนี่ยก็ทีมยื้อได้ดีมากนะครับศูนย์ดาวก็เล่นได้แล้วต่อมาคือ skill ที่2คือการเพิ่มพลังโจมตีทั้งเวททั้งกายนะครับถึงมากสุดคือ 60% เวลาเรายื้อไปเรื่อยทีมเราก็จะแรงด้วย skill นี้แหละนะครับและอีกอย่างคือการตอบโต้ตีธรรมดาทำให้ตัวหนึ่งที่เป็นพลังโจมตีสูงสุดมีตอบโต้ตลอดเวลานะครับก็คือจูเลียสหรือจะใครก็ตามที่เป็น damage สูงสุดอ่ะอันนี้คือรวมๆของชาร์ลอตการเล่นของมันจะเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องมีตัวละครก่อนนะครับอ้ออีกอันนึงโจมตีประสานสำคัญ โจมตีประสานคือลดความเสียหายได้รับ 12% คือเปิดมาคุณจะเอาชาร์ลอตเนี่ยมันเร็วใช่ไหมก็เอาไปคู่กับม้าก็ได้แล้วก็จะโจมตี stun ได้เลยแล้วก็ทำลด damage ที่รับ 12% อีกต่างหากหรือเราจะเปิดมาใช้ skill ที่2จะได้การบล็อก 100% คือบล็อก skill ที่ได้รับ damage นะครับก็คือบล็อก damage นั่นแหละเมื่อเราใส่การ์ดเข้ามานะครับอันนี้คือการ์ดที่เขาจะเพิ่มขึ้นมาคือ skill ที่2ก็ได้ทั้ง2อย่างคือการตีคู่กับ skill ที่2แต่ถามว่าอันไหนถึกกว่าใช่ไหม skill 2แหละแต่ถามว่าถ้าป่วนกว่าคือมาร์คกับ ชาร์ลอตมันจะป่วนกว่านั่นเองพอจะเห็นภาพใช่ไหมครับทีเนี้ยไอสิ่งที่น่ากลัวก็คือ <laughs> เห็นป่ะต้องบอกว่าทุกตู้ที่เราสุ่มในตอนเนี้ยตัวที่เก่งที่สุดในซีซั่นเนี้ยก็คือที่ไม่ใช่ซีซั่นก็คือยูโน่ ยูโน่คือมันเก่งมากแล้วมันโกงโคตรโกงแบบโคตรโกงเดี๋ยวผมค่อยรีวิวครั้งหน้าแล้วกันว่ายูโน่เก่งแค่ไหนถ้าคุณอ่านแล้วอาจจะแบบเฉยๆใช่ไหมแต่ถ้าคุณอ่านแบบรวมๆแบบจบจริงๆอ่ะมันโกงมากๆก็เดี๋ยวรีวิวครั้งหน้าแล้วกัน โอเคต่อมาเรื่องตีบอสนะครับผมแต่ก่อนจะไปตีบอสขออนุญาตพอดีว่าเล่นบทมาเมื่อกี้ได้มา5ตัวแล้วแบบโอ้โหโอเคมีนีเพชรได้เพิ่มมาด้วยนะครับจากด่าน ก็ขออนุญาตกดอีกสัก roll ละกันอี <laughs> ไม่เคยจบกัน roll นะฮะ roll สุดท้ายแล้วไม่ไหวแล้ว อีกเดียว โอเค <laughs> โอ้เสือกมาเฉยเลยฮะช็อตนี้ เอาแล้วมาหรือเปล่าอันนี้คือไม่หวังอะไรนะหวังแค่ว่าได้การ์ดก็ยังดีได้ตัวก็มาอ้าวเอา มาเฉย โอเคลูกรักพ่อ ผมได้แล้วโอ้ยขอบคุณตั๋วในบทด้วยนะฮะโอ้แล้วก็ได้เพชรจากบทด้วยนะครับผมก็ได้เยอะมากเย้ได้แล้วท่านผู้ชมได้รีวิวแล้วโว้ย อ่ะนะครับเรียบร้อยเสร็จทีนี้ผมก็จะไปตีดอทได้สบายใจแล้วเมื่อกี้รู้สึกว่า อดอู้มาก อดอู้แบบโอ้ยจะได้ไหมเนี่ยอ่ะนะครับก็อย่างที่ว่าคือบทอะแม่งมันได้อีก500เพชรเนาะนะครับแล้วก็ได้ที่ up skill ด้วยเดี๋ยวได้ปั้นกันเต็มที่แน่นอนนะครับพอดีว่ามีการ์ดแล้วด้วยแต่ถ้าได้การ์ดซ้ำมาก็สวยๆนะผมได้2ดาวดิว่าเลือกด้วยไง นะโอเคไปเรื่องของตีบอสกันตีบอสเนี่ยมันจะง่ายขึ้นแล้วเพราะว่าเราเดาปั้นน่าจะของกันถึงแล้วนะเพราะว่ายังไงก็ตามมันคนที่ไม่ผ่านในรอบที่แล้วไม่เป็นไรนะครับรอบนี้ต้องผ่านแล้วนะ แน่นอนนะครับไม่ต้องใส่การ์ดจูเลียก็ได้ถ้าใส่การ์ดเนี่ยจะมีโอกาสผ่านสูงมากสูงแบบโคตรสูงเลยนะครับผมและไอตัวมิโมซาสามารถใส่ตัวอื่นๆได้นะครับที่เป็น ลาเดสมิโมซาหรือตัว heal ตัวไหนก็ได้ที่มันสามารถยืนยื้อได้ครับหรืออาจจะใส่ฟินลันเข้ามานะครับตัวเร่ง speed คือแต่ห้ามตายนะใส่ defense นะครับฟินลันก็ให้มันเร่ง speed จากนั้นอ่ะบอสมันจะไม่ได้ออกเลย แต่ถ้าไม่มีเนี่ยอ่ะแนะนำนะครับคนไม่มีจริงๆ ผมขอแนะนำการ์ดอันนี้แล้วกันติดคิอันนี้ใส่เข้ามานะครับผมแล้วก็เล่นมิโมมิโมก็ใส่ป้องกัน10,000แล้วก็เลือด ถ้าเป็นไปได้เนี่ยการ์ดมันไม่ต้องใส่ก็ได้ใส่การ์ดอะไรที่มันแบบว่ากัน debuff ก็ได้ หรือว่าจะเพิ่ม heal อะไรป้องกันใส่ได้เลยนะครับใส่ได้เลย พวกนี้ใส่ได้หมดโลตัสกับมาก็ป้องกันปกติที่ผมเคยสอนมาที่ผ่านมาโลตัสป้องกันหมื่นนะครับแต่ของผมเนี่ยป้องกัน16,000 <laughs> ใส่เซตป้องกันเลยนะครับผมโอเคการ set skill ของตี้นี้ต้องเป็นประมาณนี้นะครับถ้าเป็นลาเดสเนี่ยอาจจะแบบนี้ได้โอเคไหมครับส่วนลาเดสก็คือประมาณนี้ถ้าเป็นลาเดสนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ประมาณนี้ในนี้ของลาเดสนะครับถ้าเป็นของมิโมก็ประมาณนี้ก็ได้ หรือถ้าใครจะ ulti ก็แล้วแต่ผมว่า skill คู่มันดูดีกว่านะครับตีธรรมดาก่อนเพราะว่า ulti เนี่ยมันจะลดเกินข้อลด speed บอสเยอะเกินไป ส่วนโลตัสเนี่ยจะ skill 2หรือไม่ก็ต้องก็ได้นะครับถ้าเป็นไม่ได้กดมือครั้งเดียวพอแล้วจากนั้นเนี่ยตีธรรมดาไปเลยก็ได้ นี้ตามที่ทุกคนอยากเล่นแล้วกันนะครับนั้นผมเอาแบบนี้แล้วกัน แล้วก็ช่วงที่2นะเล่นชามี่โนเอลวิลเลียม3ตัวก็ผ่านแล้วนะครับอันนี้อยู่ขึ้นอยู่ที่ว่าชามี่คุณ4ดาวด้วยนะ2ดาวขึ้นไปเล่นได้ถ้า0ดาวผมไม่แน่ใจนะก็ใช้ตัวอื่นแทนแล้วกันนะครับถ้าเป็นตี้อื่นอ่ะขอแนะนำเป็นเอาโกสเข้ามาเพิ่มอีกตัวหนึ่งส่วนชามี่ใช้มิโมแทนแล้วอาราเดสขึ้นไปทีมนู้นหรือลาเดสมาอยู่ในทีมนี้ก็ได้นะครับในเป็นประมาณนี้ชามี่ก็คือมาล้างการ debuff ของบอสนะครับแล้วก็ heal เรื่อยๆ แต่หลักๆเนี้ยบอสมันจะตีไม่ค่อยตายแหละนะครับเพราะมีวิลเลียมกันด้วย แล้วก็ถ้าใครมีชาร์ลอตก็เอามาใช้ลงเลย มันจะง่ายขึ้น ยิ่งมีการ์ดยิ่งดีโอเคนะก็ชาร์ลอตนั้นที่บอกคือมันง่ายทุกดันนะครับชาร์ลอตแล้วมีการ์ด buff skill 2หนักๆ จบ skill คู่ก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมจะเล่นประมาณ 3 ตัวนี้ให้ดูก่อนนะครับ อันนี้ขอให้เป็นแค่แนวทางนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาแบบละเอียดกว่านี้ขึ้นให้ละกัน อันนี้ขอเอาแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวตัดมาให้นะ เพราะว่าผมติดคลิปเรื่องของ arena ไปด้วยนะ เดี๋ยวจะไม่ทันโอเคไปลุย เริ่มมาอย่างแรกก็ auto นะตามสภาพ คือถ้าจูเลียสคุณยิ่งแรงมันยิ่งผ่านง่ายนะครับ ถ้ามันเบาเนี่ยอันนี้แนะนำให้ไปเพิ่มความแรงหน่อยก็ดีนะครับ แนะนำคือทำ crit rate อ้อแล้วก็สามารถรีได้นะรีได้หนึ่งครั้ง รีเอาตอนบอสมันตีแบบโดน skill เดี่ยวกับ skill หมู่อะจูเลียสมันจะไม่ตายดอกแรก แต่เนี้ยผมไม่ต้องรีละนะครับ ก็คิดว่าน่าจะพอแล้วนะครับเนี่ยสังเกตไหมมัน damage มันพออ่ะ ถ้าใครไม่มีจูเลียสก็ไลอาทีมเดิมเลยนะครับไลอาปาดทีเดียวจบได้นะ แต่ถ้าเอาจูเลียสมันง่ายกว่านะจูเลียสง่ายกว่าเยอะโอเคแม้มันโดนลด speed จนมันไม่ได้ออกเลยครับ <laughs> แล้วมันก็ใกล้ตายแล้วเนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้ของจูเลียสก็จะเท่าของคลิปที่แล้วที่ผมสอนผ่านหอคอยเนาะนะครับ ของชิ้นเดียวกัน เน้น damage เน้นเวท แล้วก็ความแรงคิ กับคิด้วยเนี่ย skill คู่มันทำให้รถบอสมันโดนลด speed อ่ะ ไม่ได้ออกเลยเห็นปะง่ายปะ <laughs> ง่ายมากเลยนะฮะลองดู สำหรับคนที่ไม่มีการ์ดจูเลียสนะแต่ถ้ามีการ์ดคือบอสไม่ออกเลยไม่ได้แตะพื้นเลยส่วนไม่มีม้าก็ใช้ตัวอื่นได้นะครับอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ม้าก็ได้หมด นะขอให้มันยืนได้ก็พอแล้ว sprint fin run อะไรก็ได้ คือยังไงมาแค่ลด speed พอนะครับ หวังแค่ว่าให้เปิดมาโลตัสลด speed ให้ได้อ่ะ จากนั้นก็ยาวๆเลยสบายๆอันนี้ไม่มีอะไรครับก็คืออย่างที่บอกคือชามี่มันยืนอยู่กับจูเลียสเนี่ยมันยืนถึกนะ แล้วโนเอลมันจะค่อยๆถ่ายนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นคอนเทนต์ให้ทุกคนได้รู้ว่าทีมเนี้ยมันมีของมีอะไรเนี่ยก็โอกาสผ่านสูงอย่างหลักเนี่ยโนเอลมันต้องป้องกันหมื่น 8,000 ขึ้นก็ได้นะครับไม่ต้องหมื่นอ่ะ ส่วนชามี่ใส่แต่ของเลือดอย่างเดียวเลย นะครับรายละเอียดของทั้งหมดเนี่ยอยู่ใน Discord เข้าไปดูได้นะครับในช่องตีบอส raid นะครับการ auto ก็ให้ดูเมื่อกี้แล้วเนาะประมาณนี้ มันจะเป็นจังหวะพอดีอะสร้างโล่ skill สร้างโล่ skill บอสลงหัวมาก็มีโล่พอดีอะไรเงี้ยนะครับลองปรับได้ คือยังไงเนี่ย def หมื่นมันก็ยืนสบายจริงๆทุกคน นะครับจะไม่มีปัญหาเลยเนี่ยสร้างโล่ตลอด แต่อย่าลืมนะปลด rune ให้เรียบร้อยก่อนไม่ใช่แบบว่าพี่ครับผมมีตามพี่แล้วแต่พี่ทำไมผมไม่ผ่านตัวยืนไม่ไหวเนี่ยปลด rune ให้เรียบร้อยก่อน นะครับอันนี้ผมปลด rune หมดแล้วครบแล้ว มันเลยอะไรทุกอย่างมันก็ง่ายขึ้นนะครับสำหรับ rune โอเคตอนนี้ก็เลือด 30% แล้วครับ35แล้ว ยาวๆครับเนี่ยสร้างโล่ตลอดไป ulti บอสลงหัวพอดีก็มีโล่ติดปุ๊บเรียบร้อย แต่ถ้าจังหวะใครไม่ดีเนี่ยมันก็ยังไม่ตายนะ ยังไงบอสมันไม่ใช่แบบว่าเราแพ้ธาตุอ่ะใครมีชุดยูโน่เขียวอ่ะเล่นง่ายกว่านี้อีก นะยูโน่ที่เป็นร่างใหม่ ซีซั่นที่3อะเนาะแต่ว่ามันกลายเป็นตัวแจกละ โอเค อาจจะใส่ยูโน่ใส่อะไรเข้ามาก็ง่ายไปหมด ประมาณนี้ฮะ แอตตาก็ดีนะครับแอตตาก็ผ่านได้ ถ้าแรงพอแต่ทุกคนมีโนเอลมันจะสะดวกกว่าไงมีลงมีโล่นี่ถ้ามีลาเดสมาอีกตัวก็ชิลกว่าเดิมอีกหรือจะใส่โกเข้ามาก็แรงขึ้นอีกใช่ไหมโกมันเป็นสีฟ้าไม่แพ้ธาตุบอสก็ยังตีไม่เข้าใส่เซตป้องกันหมื่นก็จบแล้วครับเซตป้องกันหมื่นมันต้องเป็นเซตนะคืออะไรที่เป็น defense อ่ะเป็นของ UR SSR มันก็ใส่มาได้ นะครับน้องๆที่เขาใช้ทีมประมาณนี้ก็ใส่ของ UR กัน ที่เป็น defense แต่ว่าอัพเต็มไง แล้วก็มี off defense หน่อยก็ยิ่งดียังไงของ UR มัน drop ง่ายทุกคน ทุกคนน่าจะมีบ้างแหละนะครับที่เป็นของ ที่พอใช้ได้อยู่ สร้างโล่พอดีบอสมี ulti พอดีนะฮะรอบหน้า เห็นไหมมันมีความพอดีพอดีพอดีหมดเลยอะ แล้วก็สร้างเกาะอีก120ไอ้140ยังไงมันก็ตีไม่เข้าอ่ะดิอ่ะ ปัง นะสกิด จัดๆอ่ะ อันนี้เพิ่มความถึกอีก ตีไม่เข้ากว่าเดิมอีก ไม่มีวิลเลียมใช้ตัวอะไรก็ได้ที่มัน เกี่ยวกับความเพิ่มความถึกหรือจะเป็น damage มาเสริมก็ได้นะ ยังไงตี้เนี้ยหมดแค่เป็นแนวทาง นะครับคลิปหน้าถ้าตัวคุณไม่มีตัวไหนเนี่ยยังไม่ผ่านก็คอมเมนต์ใต้ description ผมไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะทำคลิปใหม่มาอีกอันมาให้นะครับ อันนี้เป็นแค่ guideline สำหรับคนที่ มีตัวแล้ว โอเคผมน่าจะผ่านแล้วนะครับผมโอเคเรียบร้อยฮะนานหน่อยแต่ผ่านนะได้เท่าไหร่อุ้ยได้เต็มเลย49สุดยอดใช่ป่าวะตัน49ป่ะใช่ไหมตัน49นี่ผมได้49เลยและสิ่งที่เราต้องแลกในร้านเนี้ยนะครับแน่นอนว่าเอาอเนกประสงค์ก่อนแต่ผมอะยังไงมันเวลา9วันใช่ไหมผมจะแลก พลังงานนะผมแลกทุกวันเลยเพราะสุดท้ายอะมันเหมือนปีที่แล้วครับผมแลก2อันเนี้ยทุกวันอะยังเหลือเหรียญบานเลยก็ยังไงถ้าใครแบบคิดว่าไม่พออะไรเงี้ยลงไม่ถึงด่านไหนเนี่ยเอา อันนี้ก่อนก็ได้นะครับ ชิ้นส่วนอเนกประสงค์แล้วก็เศษอัพตัวละครจากนั้นก็จะเป็นรองเท้านะครับประมาณนี้ครับนะของผมก็จะมี2อันนี้ แล้วก็บทนี้เลยส่วนสายฟรีเนี่ยที่ยังไม่มีอุปกรณ์เยอะแลกอันนี้มาก็ได้ครับรองเท้ากับอันนี้2อัน นะครับเพราะว่าราคาของตังเนี่ยบางคนหาง่ายนะครับเอา2อันนี้แล้วกันถ้าสายฟรีนะก็เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันเนี่ยมารีวิวทีม arena แล้วก็ปราบตี้ arena ให้อีกทีแล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีทุกคนด้วยขอบคุณที่รับชมครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ